โหย่งหมิงนะครับโหย่งหมิงคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยโหย่งหมิงเนี่ยคืออะไรรู้จักแต่หยงเหิงเออนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโหย่งหมิงก็คือหยงเหิงอยู่ที่อยู่ในรูปแคปซูลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะแกะมาให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับว่าโหย่งหมิงเนี่ยมันมีสรรพคุณอะไรที่คล้ายคลึงกับหยงเหิงกันบ้างนะครับ แล้วเอ๊ะทำไมเขาเรียกว่าเป็น ยาสมุนไพรจีนแบบ เป็นรุ่นน้องนะครับของหยงเหิงเรามาดูกันเลยทำไมต้องมีโหย่งหมิงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโหย่งหมิงเนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับที่บริษัทนะครับได้ เปิดตัวสินค้านะครับตอน ประมาณ ต้นเดือนเมษายนก็คือวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยโหย่งหมิงเนี่ย เป็นการเพิ่มโอกาสนะครับกับการขายให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยสมาชิกหรือว่าผู้ที่จะมาบริโภคเนี่ยเขาอาจจะ กินยาน้ำนะครับ กิน สมุนไพรจีนหยงเหิงเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าอ่า ไม่ค่อย ถูกใจกับรสชาติเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบประมาณพูดง่ายๆก็คือแบบกินกินยาน้ำยากว่างั้นเถอะ ก็เลยมี การแก้ไขนะครับ โดยการผลิตโหย่งหมิงออกมาเป็นในรูปแบบแคปซูลนะครับ แล้วก็สามารถเนี่ยทำขยายตลาดเนี่ยให้กับผู้บริโภคนะครับ ให้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็สามารถมีรายได้นะครับ ที่ พร้อมกับสุขภาพดีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรนะครับที่เราสกัดนะครับ คล้ายๆกับ ยาสมุนไพรโหย่งเหิงเลยนะครับ ที่ ราคาเนี่ยก็คือสามารถซื้อได้นะครับผม ส่วนประกอบที่สำคัญของโหย่งหมิงนะครับ ก็ได้แก่นะครับ สารสกัดจากถั่งเช่านะครับ ถั่งเช่าเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรจีนที่ถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถแก้อาการอ่อนเพลียนะครับ ภูมิแพ้แก้ไอหอบหืดเนี่ย ผู้ชายเนี่ยนะครับหย่อนสมรรถทางเพศเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ กินโหย่งเหมิงไปนะครับ แล้วก็สารสกัดจากตังกุยนะครับ สามารถบำรุงเลือดนะครับ ลดไขมันเส้นเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็สารสกัดจากเห็ดหลินจือนะครับ สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ป้องกันประสาทนะครับ เสื่อมต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็โรคหัวใจอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าตังถังเช่าเนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะครับ บางคนเห็นเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่รู้จักอาจได้ยินแต่ชื่อนะครับ แต่ถ้าได้แต่ถ้าได้เห็นภาพเนี้ยเพื่อนๆอาจจะร้องอ๋อแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกกันนะครับว่าราคาของตังถังเช่าเนี่ยมันเท่าไหร่ เออ แล้วก็ส่วนประกอบอีกนะครับ ก็จะมีสารสกัด อ่าเป็นโสมนะครับ โสมเนี่ยท่านเพื่อนได้ยินแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะขึ้นชื่อนะครับเกี่ยวกับชะลอความชรานะครับ แล้วก็สามารถช่วยระบบอ่าขับ ในการย่อยนะครับ ระบบความจำน้ำตาลในเลือดพวกนี้นะครับ สามารถต้องกินโสมเลยนะครับ แล้วก็สารสกัดจากเกากี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเคยเจอเกากี้นะครับ ตัวไอ้ที่เป็นเม็ดสีแดงๆนะเวลาเรากินเขาเรียกว่ากินต้มจืดอะไรพวกนี้หรือว่ากิน พวกประเภทต้มต่างๆเนาะตุ๋นอะไรพวกนี้เขาก็จะใส่นะครับ เกากี้เนี่ยนะครับก็สามารถ แก้อาการอ่อนเพลียนะครับบำรุงสายตาแก้อัลไซเมอร์นะครับแล้วก็ลดความดันแล้วก็ช่วยให้ตับของเราเนี่ยทำงานได้ เป็นอย่างปกติเลยทีเดียว เนี่ยนะครับนี่ก็คือถังเช่านะครับก็คือสมุนไพรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่คือแบบเป็นระดับพรีเมียมเป็นระดับ high-end เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตาถังเช่าเนี่ย ก็ พูดง่ายๆนะครับคนจีนเขาบอกว่ามันเป็นหญ้าหนอนนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นหนอนนะครับเลื้อยชอนชัยอยู่ในดินนะครับพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เลื้อยขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ยแล้วก็จะเป็นหญ้านะครับเป็นหญ้าแทนแล้วก็คนที่เขาอยู่แถวทิเบตเนี่ยนะครับเขาจะไปเก็บนะครับคือสามารถหายากมากเลยเพื่อนๆดูราคาสิครับราคานี่คือถ้าขายเป็นกรัมเนี่ยตกที่ห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อย บาทกรัมนะครับเพื่อนๆเออนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นหนึ่งกิโลนี่ก็ ประมาณ ห้าแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น โอ้โหราคาแบบโคตรแพงเลยแต่ว่า มีสารสกัดตรงเนี้ยอยู่ในยาหยงหมิงอ่ะเออเพื่อนๆคิดดูว่ามันคุ้มไหมกับราคา ที่เพื่อนๆนะครับได้ซื้อไป เรามาดู ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถล้างพิษนะครับในร่างกายของเราเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับกินอะไรนะครับเราก็ไม่ได้เลือกนี่ใช่ไหมตาม ไอ้ตามใจปากของเราเนี่ยอยากกินอะไรอยากบริโภคอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ กินไปนะครับก็คือจะทำให้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยสะสมพิษต่างๆนะครับตรงนี้ก็สามารถขับพิษในร่างกายได้นะครับแล้วก็ช่วย ในการลดน้ำหนักนะครับอืมตรงนี้นี่ผมจะไม่ขอพูดถึงว่าลดน้ำหนักยังไงนะเพื่อนๆต้องลองด้วยตนเองแล้วแหละ อันนี้ก็แกะดูในกล่องนะครับก็คือหยงเหมิงเนี่ยหยงหมิงเนี่ยนะครับเป็นยังไงก็จะเป็นหน้าตาแคปซูลนะครับสีเขียวๆเข้มๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่กินยาน้ำยากเนี่ยนะครับก็ ขอแนะนำให้เป็นกินเป็นแคปซูลเนี่ยนะเพื่อนๆก็จะมี อ่า เขาเรียกว่า มีสรรพคุณเนี่ยเหมือน กับหยงเหิงเลยนะครับในที่นี้ เรามาดูราคากันบ้างนะครับว่าราคาของหยงหมิงเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคา สมาชิกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถามว่าแพงไหมนะครับ เราต้องคิดถึงตัวเองนะครับว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าเงินนะครับถึงแม้เราจะหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับแต่ว่า เราเอาเงินนั้นน่ะมารักษาโรคมาซื้อยาแพงๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมเออกับการที่เราจะไม่ต้องเสียเงินแพงๆเนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราซื้อยาประเภทยาสมุนไพรเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถนะครับที่จะ ลดนะครับในการสะสมหรือว่าไอเขาเรียกว่าถ้าเวลาเรากินยาเยอะๆเนี่ยมันจะมีการสะสมของ ของตัวยาเนี่ยนะครับในตับแล้วก็ในไตใช่ไหมอืมประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ต้องต้องลองคิดดูนะครับว่าเอ้ยส่วนไอเขาเรียกว่าส่วนประกอบที่ของยาเนี่ยที่ผมบอกกับเพื่อนไปเนี่ยกับราคาเนี่ยมันคุ้มแสนคุ้มแค่ไหนเออเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตังถังเช่าเนี่ยนะครับ กิโลกรัมเป็นล้านล้านอ่ะสองล้านกว่าเออคิดดูนะครับว่ามันคุ้มกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ โปรโมชั่นนะครับสำหรับโปรโมชั่น ในตอนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถนะครับบริโภคไอเขาเรียกว่าโหย่งหมิงเนี่ย ให้ครบนะครับสี่ร้อยห้าสิบกล่องนะครับหรือว่าอาจจะไปแนะนำสมาชิกก็ได้นะครับแนะนำให้สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเอาไปขายเพื่อที่ได้กำไรขายปลีกนะครับหรือว่าเอาไปฝากนะครับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเอาไปฝากเพื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าอาจจะแท็กทีมมานะครับซื้อคนละห้าสิบกล่องเนี่ยนะครับพอครบสี่ร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยเรามีสิทธิ์ ฟรีหนึ่งสิทธิ์นะครับที่จะสามารถเนี่ยไปกินหรูอยู่สปาสบายนะครับสไตล์ เจ ซี นะครับสามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับกับยงเหิงกันได้ฟรีๆเลยนะครับในที่นี้นะครับก็ฟรีกันตลอดทริปเลยนะครับเห็นไหมครับว่า สุขภาพดีแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ต่างประเทศกันอีกด้วยนะครับอันนี้คือ ในส่วนของ โหย่งหมิงนะครับก็คือโหย่งเหิงที่เป็นแคปซูลนั่นเองนะครับได้กินยาแล้วนะครับได้ไปเที่ยวอีกด้วยนะครับเออมันดีแค่ไหนกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ คงได้รู้จักนะครับไอ้เจ้าโหย่งหมิงกันแล้วนะครับแล้วสัปดาห์หน้านะครับผมจะเอา วิดีโออะไรดีๆนะครับมีสินค้าแนะนำอะไรดีๆมีการตอบอ่าปัญหาผู้มุ่งหวังอะไรดีๆเนี่ยผมจะเอามาฝากให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็ไขปัญหาทุกปัญหาเลยนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วอย่าลืมนะครับติดตาม ในรายการตอบปัญหาผู้มุ่งหวังนะครับกับ